พระบรมชนกาธิเบศรราชสดุดี ที่ร้อนแรงพระแปลงปั้น พลิกพันพาย ที่ขาดหายพระกลายกลับ ดับคุกเข็น ที่ดินดอนพระกรอุ้ม จนชุ่มเย็น ที่ร้ายเห็นพระเป็นเจ้า ปัดเป่าไป เจ็ดสิบปีที่เรื่องรองพระครองยุค ทรงแผ่สุขทุกสิ้นพินกษัย ชโลมชาติราชช่ำชื่นน้ำพระทัย ตลอดรัชสมัย ได้เปรมปรี ขอเดินตามรอยพระบาทที่ท่านก่อ ขอสานต่อปณิธานพระทรงศีล ขอเป็นข้ารองพระบาท ฝ่าธุลี ขอทำดีตามคำสอน องค์ราชัน ถ้าเสด็จทิพพิมานคลายแล้ว ถ้าดวงแก้วสถิตสวงดุสิตสวรรค์ ถ้าประทับในดวงใจ ไทยนิรันดร์ ถ้าทรงทันมหาราช ภูมิพล อาจารย์วรดร ใบพัก และอาจารย์ณัฐนันท์ สาริโก ร้อยกรอง
เมื่อยังเด็กยังเล็กนัก ลูกได้ฟังเรื่องตำนาน กล่าวขานถึงเทวดาที่อยู่บนดิน ไม่ได้มีร่างสูงใหญ่ ไม่มีปีกจะโผบิน แต่ได้สร้างแผ่นดินพื้นนี้ที่ชื่อว่าประเทศไทย
ให้พวกเรามีพอกิน ให้บนดินมีต้นไม้ ให้มีสายน้ำไหลชโลมลงอาบแผ่นดิน
ให้บนฟ้ามีฝนตก ชื่นช่ำใจจนไหลริน ออกจากตาด้วยความตื้นตันของคนไทย
ด้วยจิตใจอันภักดีในบารมีอันยิ่งใหญ่ อยากจะทำให้พ่อภูมิใจสักครั้ง ด้วยสรรพสิ่งที่ร้อยเรียงเพียงให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าลูกพ่อยังอยู่ดี
จะขอ มอบลมหายใจ จากวันนี้และตลอดไป ชั่วกาล เพื่อเป่าร้องก้องไกล ใช้ใจขับขานว่าลูกได้เกิดในรัชกาลของพระองค์
เพื่อให้ลูกหลานไทยได้สืบสานตามรอยเบื้องพระบาทองค์ภูมิพล อยากจะขอน้อมใจ ลงกราบกรานขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักเรียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปทุมวัน
เพื่อให้ลูกหลานไทยได้สืบสานตามรอยเบื้องพระบาทองค์ภูมิพล อยากจะขอน้อมใจ ล
ลงกราบรานขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป